แปลงนี้แป้งมีลง ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้ผักชี อันนี้พริก เป็นพริกที่มันขึ้นจากเมล็ดเองอะค่ะ และแม่เขาใส่กระถางเอาไว้ แป้งก็เลยเอามาลงตรงนี้ เพราะส่วนมากพริกที่เขาโตเองเขาจะค่อนข้างแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นเป็น ผักบุ้ง ส่วนในแปลงนู้นในตัวถาดเพาะก็จะเป็น คะน้าฮ่องกง ประมาณนี้นะคะ แต่ปัญหา บ้านสวนก็คือมีแมลงเยอะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งแป้งว่า แป้งต้องทำมุ้งค่ะ คลุมให้เขา เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาใบอ่อนมาปุ๊บเนี่ย แมลงกินยอดด้วนหมดค่ะ แมลงจะได้กินแต่เราจะไม่ได้กินนะคะ
เดี๋ยวน้องงอกแล้วจะมาอวดนะ